ส่งจูบมาแต่ต้นคลิปอย่างนี้แสดงว่าวันนี้อารมณ์ดีนะสิ
ดูนี่สเต็ปกูนี
<laughs> ไม่มีเงินสักบาท
่
ไม่มีเงินสักบาทแม่งโปรยซะแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Robber vs Super Hero แล้วรับบทเป็นโจรกระจอกไงเพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยที่เราเปิดร้านหรือว่าเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยเราก็มักจะทำมันชิบหายตลอดวันนี้เราก็เลยจะต้องเป็นฝ่ายอธรรมมั่งแล้วตอนนี้เราติดอยู่ในคุกสักที่หนึ่งแต่มันไม่เหมือนคุกเลยอ่ะเกมนี้นี่มันยังไงเนี่ย Drop money back here อ๋อถ้าเราเดินใกล้ตัวรถก็คือเราจะขึ้นรถโอเคเราจะไปไงอ่ะทางนี้ก็ไปไม่ได้นี่
ไปไงอะ นี่ไงประตูเนี่ยประตู
อ๋อวันนี้เรามาปล้นธนาคาร
เดี๋ยวต้องยิงกันเลย
เฮ้ย กูหยิบอะไรกูหยิบอะไรก็ไม่รู้
ใครผิวพิากอะไรวะ มันติดอะ
ทำไมมันเหมือนเกมสยองขวัญ นี่มันเป็นกระจกอุ้ยตำรวจ
ตำรวจไม่เห็นเลยแม่งมืดจัดอะ
เนื้อเหรอเอาเนื้อมาทำอะไรอ่ะ
มันมาโยนเปล่า
ทำไมเหมือนเกมสยองขวัญเลยอ่ะ
ไม่ใช่เรามาปล้นบ้านในมันต้องมืดอยู่แล้วเปล่าเพราะว่าเราตอนคืนเว้ย
อ๋อธนาคารตอนคืนมันก็อย่างนี้แหละเนอะ
เออมันก็มืดๆอยู่แหละ
กูไม่เคยปล้น
เฮ้ยเสียงอะไร
อ๋อก็คือเหยียบไอ้พวกนี้ไม่ได้ด้วย
เฮีย อันนี้มันดูร้ายแรงมากเลยอะมึงลองไปโดนดิ
เหรอ
<laughs> มันจะไม่มีอะไรก็ได้อาจจะแบบ นี่ไงปะ ไม่เห็นแรงเท่าไหร่
โอ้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  ไม่ถือโคตรโค้งงั้นนะ
กูจะเอามากินไง
กูว่าเราต้องเข้าทางนั้นแน่เลยอ่ะ
เนี่ยเราย่อไปดิ
ตัดไฟเหรอตัดไฟได้ไหม
เราย่อไปได้ไป
เฮ้ย กดย่อยังไงอ๋อ
control ไง ตำรวจอยู่ห้องนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
เข้าถูกห้องอ่ะกูบอกเลยเฮ้ยเงินกูได้เงินแล้วกูได้เงินแล้ว
กูเจอกระเป๋าพยาบาล
รวยเลยเว้ย
ไหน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 
กูเก็บหมดอ่ะของกูหมด กูคนเดียวแหละ
เราทีมเดียวกันนะ
เออทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
สามัคคีนี่เป็นโจรก็ต้องสามัคคีกันหรือเปล่า
เออสามัคคีดิเราเป็นโจรนะเว้ย ห้องนี้มีอะไรห้องนี้มีอะไร
นี่มีกระเป๋าพยาบาลกูเข้าไปแล้ว แล้วทำไมธนาคารเหี้ยมันสกปรกได้ขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเหมือนจะเจอตู้เซฟว่ะ
ธนาคารเก่าไงเฮ้ยตำรวจ <laughs> ไม่มึงถือเนื้อไปกันวะ
ไม่รู้อ่ะเผื่อหิวมั้ง
เฮ้ยเนี่ยเงินเนี่ยเงินอ๋ออันนี้ไงตรงนี้มันต้องเจาะเว้ย
เห็นแล้วไง แต่เราไม่มีนี่อะดิเฮ้ยนี่ไงเงิน
เฮ้ยเราต้อง waiting for deal ว่ะ
หนึ่ง waiting for deal นี่เหมือน waiting for love ปะ
แล้วเราไปเอา deal มาจากไหนอะ
ไม่รู้อ่ะเราต้องไปตกลงกับใครก่อนหรือเปล่า เฮ้ยกูเจอกุญแจว่ะ กุญแจอะไรอ่ะ
แจสักห้องว่ะกุญแจไปหยิบ
เจอถ่านอีกแล้วขโมยเลย
ดริลเว้ย เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้าเราเลยเปิดไปจะวางเจอตำรวจนะ
นี่ไงยืนอยู่อ่ะแกยืนอยู่อ่ะเห็นปะ
ให้กูเปิดเลย
เฮ้ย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 มัน
<laughs>
body block เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
ตำรวจไปแล้วว่ะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
นี่เราก็เนียนเหมือนกันนะ เข้าทุกห้องไอ้ทุกห้องแม่งเปิดได้หมดเลย
เป็นธนาคารจริงปะเหมือนระบบการรักษาความปลอดภัยแม่งโคตรต่ำเลยอะ
แม่งเปิดทุกห้องได้แบบทุกห้องจริงๆอะ
กล้องวงจรปิดก็ไม่มีหาอะไรก็ไม่มี
เออ ไอ้นี่อะไรอะกุญแจกุญแจกุญแจ
ขวด กุญแจเหรอกุญแจอะไรอะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยแยกกันไปดี ต้องไปด้วยกันนะ
ไม่ไปไหน นี่ไงเดินเดินกลับเลย
อันนี้มันห้องโถงกลางเหมือนเดิมปะ
ใช่ตำรวจอยู่ข้างหน้าเลย ตรงนี้มีเงินกับ First Aid จำนวนมหาศาล
กูเก็บเงินเลย25กูเก็บเงินอีกเลย
What the hell What the hell โถงกลางมันมีอะไรวะมีตำรวจไง
ถอย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถอยถอย
แต่ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เหยียบนะอย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะ
เหยียบเหยียบ
นี่คุณหัวเราะอ่ะ
จะขับวะ จะขับทำไมอ่ะ
รู้อ่ะ หรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนอยู่ห้องใกล้ๆ
เอามันกลับไปแล้วชัวร์ ไอ้มันตันเราต้องไปตรงโถงกลางชัวร์
ทำไม ทำไมทำไมมันดูสกปรกจังอะ
เป็นธนาคารที่สกปรกไง
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนหันกลับมาหรือเปล่า สวัสดีครับ ครับ ไปทางไหนต่ออะ ออกเลยไหม
ลงไป เราต้องเอาเงินกันดี
เราตำรวจเดินกลับไปก่อนไหม
เนี่ยเก็บไปแล้ว
น่าจังหวะนี้แหละ
เข้าห้องนี้เลย
ว่ากูเปิดได้เชียวนี่ไงสวรรค์
ไอ้นี่ดิวดูริว กูหยิบเลย
เฮ้ยพี่มึงเท่จังอะแม่ง เหมือนตัวละครแบบเท่ๆเลยอะ
มึงหยิบดิ
เห็นปะ
เจี๊ย
เนี่ยแม่งเหมือนไม่ปืนอะ
มือปลอม <laughs>
ปัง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  เอ้า เราดิวไปไหนแล้ว
เอาดออันล็อก อ๋อนี่มันมีทางออกอีกหนึ่งทางเว้ย
ก็ทางที่เราเข้ามาไง
กลับเลยปะ เราเอาเงิน
กูอยากรู้ว่าทำไมรถเราอะอยากรู้ว่าทำไมรถเราประตูมันถึงมานอนอยู่ตรงนี้วะมันไม่เปิดปกติอะมันแบบมันระบบแบบ
<laughs> ระบบประกอบ
ถอดเข้าถอดออกอะ
<laughs>
ไปเร็วไปเร็วเราจะต้องไปเอาเงินนะ
อ้า
คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงเรียกมาทำไมอะมึงเรียกมาทำไมอะ
ตำรวจ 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 ตำรวจ
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจโอ๊ย
เอามันตีประตูมันตีประตู
ตำรวจ โอ๊ยตำรวจโอ๊ย
โอ้ยหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว
ตำรวจ ตำรวจตำรวจ ตำรวจมากูจุกกูจุก
เห็นกูไม่เห็นพวกกู เฮ้ยแม่งโง่ดีว่ะ
อ้าว ก็กูหายไปแล้วไงทำไงอ่ะไอ้เหี้ยทีเนี้ย เราก็ไปที่จุดมุ่งหมายเราเลยมันอยู่ฝั่งไหนวะเฮ้ย
<laughs>
ตำรวจ ตำรวจเฮียกูส่องไฟฉายใส่เลยตำรวจตำรวจพี่มึงออกมาไม่ได้หรอกไอ้กระจอก
นี่กูเจาะเลยกูเจาะเลย
เฮ้ยตำรวจออกมาได้
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เปิดแล้ว
อะไรเปิด
ซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้วเฮียเลย
เฮ้ยซูเปอร์ฮีโร่มา ชิบหายแล้วเฮียไม่ใช่กูกูไม่ได้อยู่ทางนี้ โอ้ย โอ้ย กูโดน laser beam เลย
ไหนกูมาแล้วกูมาแล้ว
ชุบกูที ชุบได้ medkit
กูมาแล้ว ไอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่ เฮ้ยกูโดนเตะแน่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 
ไอ้ยังมาตามมึงมาแล้วมาตามมึงติดๆเลย
กูเหนื่อย
ตูม โดนเลย
ตายเลยเยี่ยล้มเลย
<laughs>
ด่านต่อไปเล่นได้ยังอ่ะนี่ไงเล่นได้แล้วแบบเดิม
แบบเดิมบัตรใหญ่ขึ้น
อ๋อ แหลก เก็บเงินทุกอันเลย
เราจำแมปได้แล้ว
อ๋อ
ชิวๆ
ก็คือ reward แล้วก็เยอะขึ้น
High risk high reward เฮ้ยฮีโร่มาแล้ว
ฮะ เอาเหี้ยแล้วไง
ฮีโร่มาตั้งแต่วินาทีแรก Super Dog มึงลองเอาเนื้อให้ Super Dog แดกเลย
ไอ้ตุ๊กตาแม่งวิ่งมาเลยแม่งวิ่งมาเลย
จะวิ่งได้แล้วเหรอ
แอบแล้ว อุ้ย
เดินปรีไปหามึงเลย
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก นี่ Super Dog Super Dog กำลังมองหา Super Dog กำลังเดินตามหลังมึงอยู่ <laughs> Super Dog วิ่ง
โอเช
Super Dog บิน
Super Dog มาจีกู
Super Dog เบ่งพลัง เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มันใช้ลำแสงเลเซอร์เอาจากลูกตา
เป็นไรไหม
กูหนีได้กูหลบได้กูหลบได้ชิวๆ
วินี่คืออะไรอ่ะ Insert power cell What is this กูอยากรู้ว่า Super Dog ความสามารถจะทำอะไรได้มั่งอะถ้าแบบเป็นซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยแกก็มี
จี
แว่นตาเอ็กซเรย์ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมีชั้นสองอะ
ใช่ มีชั้นสองด้วยเหรอ
เออ
ไหนดูไหนอะ
อยู่ตรง Super Dog อะ
อ้าวเฮีย ก็ยากกันทีเนี้ย
มากเลยเกมมืดมากเลยนี่ขนาดปรับ brightness สูงสุดแล้วนะเนี่ย เจอกุญแจอีกอันหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวมึงเปิดเลยกูหนีตำรวจแป๊บ
แล้ว power cell นี่คือเอาไปทำอะไรอะ เดินขึ้นมาเหรอ
ทางตันเลย
มึงเดินขึ้นมาทำหาอะไรอ่ะ
ใครวะ Super Dog เหรอ
ตำรวจ วิ่งแล้ว อย่าตีกูกูขอร้อง เอาเนื้อไหมเอาเนื้อไหมอ่ะกูทิ้งเนื้อให้อ่ะ โอ๊ยกูปิดประตูเลยตันหน้าเอ้ยตันได้ด้วยเฮ้ยกูล้มดิ กูปิดประตูตันหน้า อ้าวปิดประตูปุ๊บแม่งเดินหนีเลย โอ้ยนั่นไง Super Dog อยู่ตรงนู้น ทำเลยไหม
กูก็ย่องเดินตลอดเวลา ไอ้นี่มันก็ไม่เห็นกูแล้วเว้ย
มันมี power cell ด้วยอ่ะมันมี power cell ด้วยอ่ะ
มันหาทางไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะเอาอยู่ชั้นสองอ่ะ
ตรงไหนวะ
กูทิ้งไว้อ่ะคือ กูโดนตำรวจเฮ้ย กูมีปืนล็อกแมนนะอย่าเข้ามา
ไอ้เหี้ยมันยิงมาเด้ เปิดประตูเลย
แล้วกูจะออกไปยังไงโดยที่ไม่เหยียบ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแกมาแล้ว
ทิ้งของก่อน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันจี เดี๋ยวกูขึ้นไปชั้นสอง
ปาเลย
โอ้ fucking shit
ใน Super Dog ไม่เห็นกู Super Dog มึงมีตาเลเซอร์ทำไมมึงไม่มีสแกนวะ จริงๆพวกกูควรจะโดนจับไปแล้วนะพวกกูไม่เป็นโจรกระจอกอะ
เดี๋ยวกูเจอทางตันละ
เจอ Super Dog อะเอาเหี้ยแล้วไง กูไปแอบข้างนอกเลย Super Dog เดินมาแล้ว กูมองหน้า Super Dog อยู่ Super Dog หาก
กูกำลังลงไปูหา
ยี่ Super Dog ไม่รู้ว่ากูเดินออกไปแล้ว
เนี่ยสุดยอดโง่ดิ
ดูดิ Super Dog มันเห็นกู
เออเรา
โอ้โหแม่งเล่นแรง
5 minutes later.
อย่างนี้มันก็ได้ขโมยเงินกูดิ
นอนดิ อยู่ตู้ เหี้ยนอนแองแมงเลย ก็ได้เงินตั้ง 400 บาท <laughs> เฮ้ยก็ได้เงินตั้ง400
400 เลยเหรอ 400เลยเหรอ
บาท
เอาเหี้ยแล้วไง
มีเงินไม่เห็น
ตอนแรกกูก็ทำแบบนี้แหละทันทีที่ Super Dog เดินออกมา
ปิดประตูเลย <laughs> ไอ้มึงที่โดนทุบวะ
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวกูจุกให้เดี๋ยวกูจุกให้เดี๋ยวบัตรเดี๋ยวไลท์ จุก
Hello, motherfucker.
ไม่ต้องจูกันล่ะ
จุก
เฮียแล้วไง เอาทำไมเป็นกูอ่ะทำไมเป็นกูอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยแล้วปิดกันเฮียอะไรเนี่ย กูตัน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 ก็เฮียเฮ้ยกูมีเจอกล้องสแกน
ไปแล้ว เฮ้ยเจอแล้วเจอที่ดิวแล้ว นี่อยู่นี่อยู่นี่
อย่างลึกเลยอะ
เออดิ เก็บตังค์เลยตังค์ของกูหมดอะ
เหี้ยแล้วไง ต้องมี power cell จริงๆด้วย
ได้กี่ก้อนนะ ก้อนเดียวแต่มันอยู่ใกล้ ให้กูบีบให้กูจำได้มันอยู่ไหน กูจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมมันเหมือนมันเดินลงมา เฮ้ย
เฮ้ย watch this เดินลงมาจริง
เฮ้ย
ใกล้กูใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่มันอยู่ใกล้มึงมากเลย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอเค
เจอ power cell ยัง
ยัง หาไม่เจอ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ลงมาแล้ว มันเดินไปห้อง safe เดินออกไปแล้วมันเดินออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้องดริลอยู่ไหนวะ
เดินขึ้นไปแล้วมันเดินขึ้นไปแล้ว
อ้าวทีนี้เป็นเวลาของพวกกูแล้ว เจอละ แล้วกูปั่นเลยนะกูรอมึงก่อนไหม
กูมาแล้ว กูว่าไม่ต้องมีเครื่องปั่นเสียแน่เลยวะ
โอเคกูกดเลย
Holy shit
ปิดตำปูก่อน แหว ทีนี้เราก็ออกไปได้อย่างสบายใจเฉิบ ไม่มีตัวเลยหรอกเว้ย ซูเปอร์ด็อกมันไม่มาแล้วอย่างอยู่ในความสงบ ทางขึ้นอยู่ไม่ไกล
ซุปเปอร์ด็อกก็อยู่ไม่ไกล
เฮ้ย เฮียวิ่ง
แวบเลย ไม่เห็นกูหรอกแม่งโง่
วิ่ง โอ้ย
ไอ้มันเห็นกูได้ไงวะ
กูแอบเลยกูแอบเลยกูแอบเลย
แม่ง jigger กูแบบแม่งเดินผ่านไปแล้วอะแล้วแม่งหันกลับมา
มันได้กลิ่นไงซูเปอร์ด็อกด้วย
ซุปเปอร์ด็อก
ฮ่ามึงล้มแล้วนี่หว่า
เราขโมยตังค์อีกแล้วกับบาทแล้วอะ
เห็นกูแล้ว
ทำไมอย่างนี้มึงรอดทำไมอย่างกูโดนอ่ะ
เนียนไง เดี๋ยว นอนแองแมงแล้ว
อย่าเอาเงินฉันไป
อีก 156 บาท
โอ้โห
ชิดมีอยู่หน้าเรา เอานี้สบายหายห่วง
สบายหายห่วง ไม่เห็นกูหรอก
ไม่เหมือนเดินไปหามึงเลย
มันอยู่หน้าห้องกูอะ
เดี๋ยวกูโยนขวดแก้วล่อนไปไกลให้
เดี๋ยวเดินกลับมานะ มึงทำคนขวางทางออกนี่แล้วกูออกไงอะ
โอ้ชิ แอบเลยแอบอีกรอบกูอยู่ใกล้ทางออกแล้วนะ
ต้องโยนขวดแก้วมั่งเลย
มันอยู่หน้าห้องกูตอนเนี้ย เฮ้ยมันไปหามึงแล้ว ก็เป็นจังหวะของกูดิ
เสียงไปไหนแล้ววะไอเสียงเดินมันนะ
เดี๋ยววะ แต่มีตำรวจอยู่ใกล้ เจอกูถึงทางออกแล้วไง
เสียงดังเลย
กูก็ชิลแล้วดิ
รอกูด้วยดี
ไปแล้วกูหนีมึงแล้วไอ้น้อง
เฮ้ยรอกูก่อนกูขอร้อง
หนีมึงแล้วไงกูออกมาได้แล้วไง 2,000 บาท
2,000เลย
ออกเลยกูออกเลย
กูออกมาได้แล้วดิ
เราเป็นโจรที่สำเร็จ
2,000 บาท ไอ้เหี้ย Super Dog แม่งทำอะไรพวกกูไม่ได้วะถึงกูจะล้มไปหลายครั้งก็เหอะแต่ว่า Super Dog แม่งทำอะไรกูไม่ได้วะมึงเอาไป 4,500 เลย
ซุปแล้วก็ไม่เท่าไหร <laughs> เงินมึงอะอยู่กับกูทั้งนั้นน่ะ
จบแล้วเกมนี้ไปแล้วครับบาย